ผู้ชมครับภูมิปัญญาไทยภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ที่อยู่ในมือผมเนี่ยนะครับ เรียกว่าสุดยอดความอร่อยอีกชนิดหนึ่งก็คือเขาเรียกอะไรนะป้าแจ๋ว
ชมพู่มะเหมี่ยวค่ะชมพู่มะเหมี่ยวเชื่อมแล้วก็มาตากแดด
ต้องเชื่อมด้วยป้าแจ๋ว
แช่อิ่มแช่อิ่มเชื่อมค่ะเชื่อมเน้นเชื่อมแล้วก็เอามาตากแดด
อ๋อ ชมพู่มะเหมี่ยวนะครับแช่อิ่มนะครับแล้วก็มาตากแดดนะครับ นี่ครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับกรณีที่ ชมพู่มะเหมี่ยวลูกไม่สวยนะป้าแจ๋วนะ
ค่ะค่ะ
ลูกไม่สวยหรือว่ามันหล่นหรืออะไรสักอย่างนึงนะครับหรือว่าเหลือนะครับ ก็สามารถนำมาทำเป็น ชมพู่มะเหมี่ยวแช่อิ่มนะครับรสชาติก็จะออกหวานนิดนึงเปรี้ยวๆผมลองชิมดูแล้วนะครับ อร่อยมากๆหอมด้วยนะครับนี่ทำใหม่ๆเลยนี่ป้าแจ๋วใส่ถุงให้เลยนะครับป้าแจ๋วก็ขายกันประมาณถุงเท่าไหร่
ถุงโลละ100ค่ะเนี่ย
โลละ100 บาทนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ถ้าที่สวนหรือว่าราคาส่งหรือว่าราคาที่ร้านนะครับป้าแจ๋วราคา
ค่ะส่งจากบ้านนี่แหละทำจากบ้านเนี่ยร้านเขาขาย 100
อ๋อโลละ100ครับ
แต่หวานยังสั่งไว้โลนึงเนี่ยเลยต้องทำให้เขาเนี่ย
วันนี้นับว่าเป็นเรื่องที่ โชคดีมากๆของรายการ Big Ass พาไปชมเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับนี่ครับ ที่อยู่ในถาดที่ เห็นในมือผมเนี่ยครับ คือชมพู่มะเหมี่ยวจะพูดแบบตลกตลกหน่อยคือชมพู่มะเหมี่ยวแดดเดียว <laughs> นะครับแช่อิ่มนะครับ หอมหวานชื่นใจมากเลยนะครับเนี่ย ผมโชคดีมากๆเลยป้าแจ๋วให้ไปชิมดูนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมนะครับที่ชื่นชอบธรรมชาติใกล้ๆกรุงเทพนะครับอัมพวานี่เองลองมาชิมมาชมกันได้นะครับป้าแจ๋วมีอย่างอื่นอีกไหมอ่ะ
ไม่มีค่ะ
แช่อิ่มดองอะไรพวกนี้มีอีกไหมครับ
ทำได้แช่อิ่มแล้วก็เอาไปทำหยีเขาเรียกหยีอะทำไปคลุกน้ำตาลทรายเนี่ยพอแห้งแล้วก็คลุกน้ำตาลทราย
อ๋อชมพู่มะเหมี่ยวหยีก็มีนะครับ
แล้วก็
เนาะ
พริกป่น กับเกลือหน่อยหนึ่งนั่นแหละ
พริกป่น ใส่พริกป่นกับเกลือหน่อยก็อีกรสชาติหนึ่ง
อ่าอ่าฮะ อ่า
นะโอ้โหสุดยอดสุดยอดนะครับ
เนี่ยเอาไว้
สีสันหรือว่า
กินนี่ไงมันจะดำ
สีแดงม่วงสวยงามแล้วก็หอม
อ่ะอันเนี้ย
นะครับป้าแจ๋วตากมาแดดเดียว
จะงอ อ่ะนี่แหละ
นี่ครับชมพู่มะเหมี่ยวนะครับที่อยู่ก็นำมาตากแดดให้ได้ชิมกันแบบอีกรสชาติหนึ่งนะครับ ป้าแจ๋วตากหรือว่าทำเนี่ยใช้เวลากี่วันครับ
ตากเมื่อวานนี้เอง
เมื่อวานนี้เองนะครับวันนี้
ก็ต้องใช้ได้แล้วเนี่ยเย็นนี้ก็เก็บได้
เพราะป้าแจ๋วบอกเรียกว่าสรุปว่าประมาณสัก2วัน
พอมันแห้งแล้ว ค่ะ
ได้รับประทาน นะครับ ผลไม้แช่อิ่มแบบไทยๆแบบพื้นบ้านของเรานะครับ อร่อยๆดีต่อสุขภาพด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ใส่สารเคมีใดๆทั้งสิ้นเลยครับ วันนี้เรื่องดีๆนะครับ บิ๊กแอ๊ดพามาชมครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมนะครับ มีความสุขกับเราเหมือนๆกันนะครับ ก็แวะมาเที่ยวมาชมนะครับ มาทักทายกันป้าแจ๋วมีน้ำเย็นๆเป็นน้ำฝนนะครับ แช่เย็นตู้เย็นนะครับ มาให้ชิม นะครับ หายคลายความร้อนกันนะครับ ก็เชิญครับผม